ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก้าวไกลคึกพิธานำทัพแถลงเปิดแผนลุกรัฐบาล ส่วนรัฐบาลก็ดินเนอร์ชื่นมื่นไม่ปรับครม.แน่นอน อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับการเมืองเริ่มที่จะร้อนแรงอย่างแน่นอน และอย่างที่บอกว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้กลับเข้ามาเป็นสสอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อมีการกลับเข้ามาเป็นสสเนี่ยย่อมมีแรงสั่นสะเทือนอย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนครับว่ากระแสข่าวที่ออกมาเรื่องของการปรับครม.เนี่ยออกมาเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับทางรัฐบาลเองนะครับก็ยืนยันว่ายังไม่มีการปรับครม.ครับโดยการนัดไปกินดินเนอร์กันอย่างหวานชื่นก็ต้องบอกนะครับว่าการเมืองตอนนี้กำลังร้อนแรงมีอะไรสถานการณ์เพิ่มเติมอะไรบ้างก็มาวิเคราะห์มานะครับรับทราบข่าวสารไปด้วยกันแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ ก้าวไกลเองนะครับเมื่อนะครับนำทัพออกมาเนี่ยก็มีการแถลงนะครับแผนการรุกในการทำงานนะครับในฐานะฝ่ายค้านว่าจะต้องทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีการตรวจสอบเรื่องรัฐบาลบ้างมาอะไรบ้างเลยอันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นก็มีข้อมูลที่ออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าอย่างกับอีกหลายๆคนก็ห่วงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับมกราคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับที่คุณพิธาเองนะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยซึ่งหลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยไม่ได้ห่วงอะไรนะครับหลายๆคนบอกว่าโอ้ยโดนแน่นอนแต่ก็ต้องบอกว่ายังไงก็แล้วแต่วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ สามสิบเอ็ดมกราคมเนี้ย คำวินิจฉัยของศาลนะครับไม่ถึงการยุบพรรคแน่นอนแต่นะครับแต่คำวินิจฉัยนะครับมีมาตรฐานมีอะไรหรือเปล่าที่จะนำไปสู่การยุบพรรคหรือเป็นสารตั้งต้นในการยุบพรรคอีกเนี่ยนะครับก็คงต้องรอดูแต่ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้วนะครับวันที่สามสิบเอ็ดไม่มีการยุบพรรคแต่ถ้ามีศาลตั้งต้นแล้วต้องการจะยุบพรรคมันจะกลายเป็นคดีอาญาซึ่งมันจะเป็นศาลศาลอาญานะครับศาลอ่าศาลปกตินะครับไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งมันเป็นคดีอาญาซึ่งคดีอาญาเนี่ยนะครับอย่างที่เราทราบว่าใช้เวลาก็หลายปีกับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาถูกว่าอีกหลายศาลเพราะฉะนั้นคำว่ายุบพรรคก้าวไกลในระยะเวลากันใกล้เนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่ถ้าตามข้อมูลนะครับตามที่ตามสถานการณ์ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า มีความผิดหรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแล้วเอาจากเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไปต่อเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่มีการยุบพรรคได้ปัจจุบันทันด่วนเพราะเนื่องจากอะไรครับเพราะมันจะต้องไปผ่านขบวนการต่างๆอีกเนี่ยฝ่ายจะยุบพรรคก็อาจจะมีการเลือกตั้งใหม่ซึ่งถึงตอนนั้นนะครับถ้าสถานการณ์ออกมาตอนนั้นผมคิดว่านะพรรคก้าวไกลก็ได้ทำการเรียกว่าสร้างองค์ประกอบครบและสร้างพรรคมาใหม่ครบและอาจจะเป็นชื่อพรรคอะไรก็มาแล้วก็ไปสังกัดตรงนั้นแล้วและเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้วซึ่งแน่นอนครับมันไม่ใช่อะไรที่จะต้องมานั่งเป็นห่วงอย่างที่บอกว่าสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเราก็แก้ไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับข้อมูลต่างๆก็ฟังกันไปใครชอบนะครับฝ่ายไหนใครชอบอะไรยังไงก็มาศึกษากันเอาเองแล้วกันนะครับก้าวไกลเนี่ยคึกนะครับพิธานำทัพ แถลงเปิดแผนลุกรัฐบาลรัฐบาลเองก็ดินเนอร์ชื่นมื่นไม่ปรับครม.พิธาเผยไออุ่นที่คุ้นเคยขณะที่ก้าวเข้าสู่สภาครั้งแรกหลังหยุดปฏิบัติหน้าที่หกเดือนจ่อแถลงแผนงานนะครับในวันศุกร์นะครับแย้มคณะกรรมการ คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยประชุมเดือนเมษายนจะกลับมานั่งหัวหน้าขึ้นกับสมาชิกสสของพรรคก้าวไกลคึกคักต้อนรับเข้าห้องประชุมสภามีสสครบห้าร้อยคนแล้วภูมิธรรมยินดีกับพิธากลับมาทำหน้าที่สสหวังปรับตัวดีขึ้นนะครับร่วมมือกันแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศยันไม่หวั่นไหวกระทบกับเสียงสนับสนุนรัฐบาลเรืองไกรจ่อยื่นนะครับกกตสอบกราวรูดรัฐมนตรีสสสวยันลูกเมียหลังพิธารอดหุ้นไอทีวียังจิตใจถือหุ้นเดียวก็ผิดแล้วดินเนอร์กระชับมิตรพรรคร่วมคึกคักแกนนำเข้าร่วมครบ ที่รัฐสภาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยสสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับเดินทางเข้ารัฐสภาครั้งแรกภายหลังศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกหก กรณีถูกร้องว่าเป็นผู้ถือหุ้นสื่อในบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนซึ่งล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก แปดต่อหนึ่ง วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ย ไม่ได้สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบกับมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม ทำให้พิธาได้กลับเข้ามาปฏิบัติหน้าที่สสอีกครั้งโดยนายพิธากล่าวถึงก้าวแรกในสภารู้สึกอย่างไรบ้างไออุ่นที่คุ้นเคยรวมเวลาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นเวลาหกเดือนไม่ได้มีโอกาสแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนและประชาชนที่สภายังรู้สึกว่าสภาเป็นพื้นที่รวมตัวของประชาชนคิดถึงบรรยากาศอย่างนี้ ผู้สื่อข่าวถามว่าเสียดายเวลาหกเดือนที่หายไปหรือไม่นายพิธากล่าวว่าเสียดายที่ไม่มีโอกาสในการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองซึ่งคงไม่มีใครบอกได้ว่าจะผลจะออกมาเป็นอย่างไร หรือถ้ามีครั้งที่สองแล้วดีขึ้นนะครับจะกลายเป็นครั้งที่สามหรือไม่แต่เราบริหารจัดการเวลาได้ใช้เวลาหกเดือนในการพบปะประชาชนทำงานกับเพื่อนๆสสที่อยู่ข้างหลังในการลงพื้นที่ตอน ที่ตอนถูกสั่งการประยุทธ์ปฏิบัติหน้าที่โดยจะใช้ข้อมูลที่ได้มาจากการประชุมกับผู้นำท้องถิ่นมาอภิปรายในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ฉะนั้นไม่เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เมื่อถามว่าภารกิจแรกในการกลับมาเป็นสสคืออะไรนายพิธากล่าวว่าคุยกับเพื่อนๆสสทักทายกันให้หายคิดถึงอาจจะแวะไปพูดคุยกับนักศึกษาที่มาในสภาในวันนี้และเต็มตัวอภิปรายแถลงผลงานของพรรคก้าวไกลในวันพรุ่งนี้ว่าเป้าหมายและการดำเนินงานในเชิงปฏิบัติของพรรคเราในปีนี้มีอะไรบ้าง เมื่อถามถึงข้อครหาต่างๆที่ผ่านมาของพรรคก้าวไกลจะมีการเดินหน้าต่ออย่างไรนายพิธากล่าวว่าขอแสดงความเสียใจและขอโทษประชาชนไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อเป็นหัวหน้าพรรคตนไม่อยากเป็นสถาบันที่มีหัวหน้าหัวหน้าพรรคเนี่ยสองคนนะครับก็ต้องรู้ที่ของตัวเองว่าเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก็ต้องให้คำปรึกษากับนายชัยธวัฒน์ซึ่งได้มีการพูดคุยกันอยู่ตลอด จะเรียนรู้จากความผิดพลาดและปรับปรุงโดยที่จะไม่แก้ตัวยอมรับว่าเรา ยังต้องพัฒนาอีกเยอะประชาชนคงสัมผัสได้ถึงการพัฒนาการความเป็นสถาบันทางการเมืองของเรานายพิธากล่าวส่วนจะดำเนินการกับคดีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในฐานะเป็นผู้ร้องคดีข้างต้นหรือไม่นายพิธากล่าวว่าไม่มีเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วในอดีตตอนนี้จะใส่ใจกับปัจจุบันใช้สมาธิทรัพยากรเวลากับการทำงานให้ในปัจจุบันและอนาคตให้ถึงถามถึงการดำเนินการ ที่แถลงในวันพรุ่งนี้ เมษาเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับเมื่อถามว่าจะกลับไปเป็นหัวหน้าพรรคและนะครับผู้นำฝ่ายค้านอีกหรือไม่นายพิธากล่าวว่าต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับหัวหน้าพรรคก็ต้องเป็นไปตามขบวนการคือการประชุมวิสามัญของพรรคในช่วงเดือนเมษาในส่วนที่สองตนไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งของ ตำแหน่งนายชัยธวัฒน์ก็ทำหน้าที่ได้ดีตนไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นหัวหน้าพรรค ก็แล้วแต่สมาชิกพรรคตนและนายชัยธวัฒน์ไม่ได้มีการยึดติดในตำแหน่งเดือนเมษายนเหมาะสมที่กรรมการบริหารพรรคทำงานครบสี่ปีตามวาระก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคดีของตนเอง เมื่อถามว่ามีข้อควรแนะนำอะไรให้กับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหรือไม่นายพิธากล่าวว่าตนยึดประชาชนเป็นที่ตั้งและไม่ได้ค้านทุกเรื่องค้านเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือค้านเพื่อจะแนะนำและยิ่งเชื่อว่ามีวาระเพื่อประชาชนอีกมากมายโดยไม่ต้องคำนึงถึงว่ามาจากพรรคไหนเมื่อถามถึงความกังวลในกรณีที่รัฐศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินฟังคำวินิจฉัยในคดีนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่จะถึงนี้นายพิธากล่าวว่าความรู้สึกเหมือนตอนคดี ไอ ที วี เราแยกแยะได้ว่าอะไรควบคุมได้หรือไม่ได้ทั้งนี้ส่วนที่เราควบคุมได้เราก็ได้ทำเต็มที่ ทั้งนี้ก่อนที่นายพิธาจะเดินจากวงสัมภาษณ์ไปผู้สื่อข่าวได้ถามว่าเข้าสภารอบนี้ไม่ออกแล้วใช่ไหมนายพิธากล่าวติดตลกว่าถ้าจะออกก็ออกไปทำเนียบรัฐบาลอย่างเดียวต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมเพื่อพิจารณากระทู้ถามสดจากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนายวันมูฮัมหมัดได้แจ้งให้สมาชิกทราบถึงผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ระบุว่านายพิธาริมเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับการใช้สิทธิสมัครสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม ทำให้สมาชิกภาพของสสของนายพิธาไม่สิ้นสุดลงจึงแจ้งให้ที่ประชุมรับทราบทำให้จำนวนสสปัจจุบันมีครบ ห้าร้อย คนมีองค์ประชุม สองร้อยห้าสิบ คน หลังจากนายวันมูฮัมหมัดนอมธาผู้จบนายพิธาที่อยู่ ที่รออยู่หน้าห้องประชุมสภาอยู่แล้วก็เดินเข้าสู่ห้องประชุมทันทีพร้อมกับโบกมือให้กับสสและโค้งคำนับประธานสภาระหว่างทางที่เดินไปยังที่นั่งของตนเองโดยมีสสพรรคเล็กนะครับฝ่ายพรรคเล็กฝ่ายค้านมารอรับจับมือแสดงความยินดีอาทินายกันนวีสืบแสงสสบัญชีรายชื่อของพรรคเป็นธรรมที่เข้ามาสวมกอดแสดงความยินดีกับนายพิธาจากนั้นเมื่อนายพิธามานั่งนะครับก็ยัง ที่นั่งของตนเองในฝั่งของพรรคก้าวไกลโดยนั่งข้างนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคและมีสสของพรรคก้าวไกลหลายคนเข้ามาห้อมล้อมจับมือแสดงความยินดีกับนายพิธาด้วย เพื่อไทยไม่หวั่นไหวเสียงสนับสนุน ที่ทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แกนนำของพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นสสของนายพิธาไม่ได้สิ้นสุดลง ว่าขอแสดงความยินดีด้วยที่โชคดีมีโอกาสได้กลับมาทำหน้าที่ในสภาอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้มีส่งผลกระทบอะไรกับรัฐบาลเพราะเป็นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งยุติแล้วและคำตัดสินผูกพันทุกองค์กรเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องช่วยกันร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศวันนี้อยากเรียกร้องทุกฝ่ายไม่ว่ารัฐบาลหรือฝ่ายค้านต้องจับมือกันอย่าให้ขบวนการทางการเมืองเข้ามาทำให้ประเทศไทยไม่สามารถเดินหน้าไปได้ ส่วนการกลับมาของนายพิธาจะทำให้การตรวจสอบรัฐบาลเข้มแข็งขึ้นหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าการตรวจสอบรัฐบาลก็คงทำหน้าที่ไป เหมือนเดิมนะครับซึ่งเราก็มีสสเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนก็หวังว่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นถ้าฝ่ายค้านการเมืองแบบใหม่จริงๆช่วยกันทำงานให้กับรัฐบาลให้เข้มแข็งก็สามารถจะแก้วิกฤตของประเทศได้แต่ถ้ายังยึดติดประโยชน์ของตนนะครับความสามารถของตน และความต้องการของตนและพรรคตนประเทศก็จะเป็นอุปสรรคและการแก้ไขปัญหาของประชาชนเชื่องช้าลงการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านคือการตรวจสอบซึ่งคำว่าตรวจสอบคือการเสนอแนะไม่จำเป็นจะต้องค้านทุกเรื่องที่รัฐบาลทำอันเนี้ยนะครับน่าจะบอกกับพรรคร่วมรัฐบาลมากกว่านะครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ยว่านะครับ สิ่งที่นะครับบอกทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยึดประโยชน์ของตนความสามารถของตนความต้องการของคนพรรคนะครับอันเนี้ย น่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลนะครับที่สมควรจะยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติและของประชาชนเป็นหลักไม่ใช่ยึดผลประโยชน์ของใครบางคนเป็นหลัก เมื่อถามว่าเมื่อวานเห็นฝ่ายสนับสนุนพรรคก้าวไกลค่อนข้างเยอะหากมองไปในอนาคตเลือกตั้งข้างหน้าจะน่าเป็นห่วงไหมสำหรับพรรคเพื่อไทยนายภูมิธรรมกล่าวว่าทุกพรรคการเมืองมีผู้สนับสนุนที่มาจากหลากหลายอาชีพอย่าเพิ่งไปบอกว่ามีการสนับสนุนเป็นจำนวนมากซึ่งมันก็จะดูยากแต่ผลของการเลือกตั้งต่างหากที่จะชี้วัดว่าคนส่วนใหญ่สนับสนุนหรือไม่สนับสนุนยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรต้องหวั่นไหวเพราะทุกคนทำหน้าที่ นายอนุทินชาญวีรกุลรอง นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าด้วยความเป็นผู้แทนด้วยกันเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่นายพิธาพ้นจากการถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้วทำให้พ้นจากมลทินขอแสดงความยินดีด้วยประเทศจะได้มีสสมาทำหน้าที่อีกครั้ง ส่วนสถานการณ์ในพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินกล่าวว่าภูมิใจไทยยังเป็นพรรคขั้วรัฐบาลแม้อดีตเลขาธิการพรรคจะลาออกจากตำแหน่งและลาออกจากพรรคแต่ความเป็นพรรคภูมิใจไทยเราก็เลื่อนลำดับบัญชีรายชื่อจากลำดับที่ห้าที่สละสิทธิ์เป็นลำดับที่หกคือนางนันทนาสงประชาโดยได้มีการรายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มีสส เราก็ยังมีสสเจ็ดสิบเอ็ดเสียงเหมือนเดิมพร้อมทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติต่อไปหลังจบการให้สัมภาษณ์นายอนุทินกล่าวติดตลกว่าจบแล้วไม่มีอะไรแล้วแปลว่าการข่าวไม่มีคือข่าวที่ดี ร้องสอบรัฐมนตรีสสสวถือหุ้นด้านนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ยังคงเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลยังมีประเด็นที่ติดใจอีกหรือไม่ว่ามีประเด็นหนึ่ง มีว่ามีประเด็นเรื่องของหนึ่งหุ้นก็ผิดเพราะเป็นเรื่องที่ต้องหาข้อเท็จจริงของนักการเมืองรัฐมนตรีสสและสวรวมทั้งคู่สมรสและบุตรด้วยซึ่งตนมองว่าการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์บางทีซื้อเช้าขายบ่ายจะไม่ปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อของผู้ถือหุ้นหรืออบจห้า รวมถึงบัญชีผู้ถือหุ้นของบริษัทหรือบอจศูนย์ศูนย์หก จึงเตรียมยกร่างคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งกกตไปไล่ตรวจสอบสสทั้งหมดว่าในระหว่างการดำรงตำแหน่งมีใครซื้อขายหุ้นที่เป็นหุ้นสื่อที่มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์หลายตัวเพราะหลายคนแจ้งบัญชีทรัพย์สินต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกหกซึ่งมีหลายคนบอกว่ามีบัญชีหุ้น นายเรืองไกรยังกล่าวอีกว่าเหตุผลที่ต้องนึกถึงเรื่องนี้เพราะเคยยื่นคำร้องสสไปคนหนึ่งที่แจ้งบัญชีว่าไปถือหุ้นสื่อแห่งหนึ่ง เพิ่งทราบข้อเท็จจริงว่าเขาซื้อหุ้นนะครับหลังจากเป็นสสแล้วจึงทำให้คิดว่าความไม่รู้ของเขาอาจจะเกิดจากโบรกเกอร์ซื้อขายหุ้นในนามของเขาเมื่อเห็นตัวอย่างเช่นนี้จึงมีหน้าที่จะต้องดูทั้งหมดโดยกกตต้องไปขอข้อมูลในทั้งหมดมาซึ่งตนคงใช้เวลาร่างคำร้องประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์และขอให้ตรวจสอบไปถึงคู่สมรสและบุตรด้วยเพราะเป็นลักษณะต้องห้ามและขัดต่อผลประโยชน์ซึ่งเป็นหน้าที่ของกกตต้องตรวจสอบถ้าเจอต้องส่งศาล เราสงสัยว่าระหว่างอยู่กันสี่ปีก่อนพ้นตำแหน่ง ไปขายหุ้นออกแล้วช่วงนี้ก็ทำกำไรไปก่อนซึ่งถือเป็นลักษณะต้องห้ามนายเรืองไกรกล่าวนายเรืองไกรยังกล่าวอีกว่ากรณีที่ศาลวางนะครับหลักว่าหุ้นเดียวก็ไม่ได้นั้นคงไปตอบหลายคนที่คำนวณสัดส่วนหุ้นซึ่งตนก็ไม่ได้แปลกใจอะไรในเรื่องนี้เพราะตอนที่เป็นสวเคยร้องเรื่องหุ้นสัมปทานมาแล้วซึ่งศาลวินิจฉัยมาแล้วว่าหุ้นเดียวก็ถือว่าไม่ได้ส่วนกรณีของนายพิธาศาลวินิจฉัยว่ามีการถือหุ้นจริงแต่หุ้นดังกล่าวไม่ถือว่าเป็นหุ้นสื่อแล้วเรื่องของการงบประมาณ เงินย้อนเงินนะครับห้าปีย้อนหลังและสัญญาที่ถูกยกเลิกไปและ ไอ ที วี ไป ฟ้องเรียกค่าเสียหายและให้คืนขึ้นซึ่งตรงนี้เข้าใจได้ว่าฟ้องให้คืนขึ้นไม่ได้เนื่องจากเป็นกฎหมายที่ออกมาแล้วว่าเอาขึ้นไปให้ไทย พี บี เอส ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายพัชรนายทนายนะครับ รัชพลสิริสาครเข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรเพื่อขอให้ช่วยเร่งรัดคดีหุ้นสื่อ ไอ ที วี ที่เคยได้แจ้งความไว้ที่สน.ทุ่งสองห้องเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหก ให้ดำเนินการกับนายคิมนะครับสิริทวีชัยประธานในการประชุมสามัญถือหุ้น ไอ ที วี ปี สองห้าหก และนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะผู้ร้องเรียนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เข้าข่ายเรื่องของการแจ้งความเท็จปลอมเอกสารหลังพบข้อมูลจากสื่อมวลชนว่ารายงานการประชุมขัดแย้งกับวิดีโอการประชุมที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อและพยายามรื้อฟื้น ไอ ที วี ขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับดินเนอร์พรรคร่วมเนี่ยคึกคักนะครับค่ำวันเดียวกันเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ร้านอาหารบ้านตานิดอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมหัวหน้าคณะร่วมรัฐบาลรับประทานอาหารร่วมกันเป็นครั้งที่สองเพื่อพูดคุยการทำงานมีนายอนุทินชาญวีรกุลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเดินทางมาถึงก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนายเศรษฐามาถึงมีนายอนุทินและนายสุวัฒน์นิติมนพประธานพรรคชาติพัฒนากล้าให้การต้อนรับทั้งนี้นายอนุทินยังได้กล่าว กล่าวกระเซ้านายกรัฐมนตรีด้วยว่านายกมาถึงเป็นคนแรกขณะที่นายนายนายชาดากระเซ้าว่าที่เลือกอาหารร้านนี้เพราะร้านชื่อเดียวกับนายกรัฐมนตรีทำให้นายเศรษฐาถึงกับหัวเราะพร้อมกับกล่าวว่าก็ดีนะครับแต่ผมยังไม่อยากเป็นตานะนะครับทำให้นะครับเรียกเสียงหัวเราะเมื่อเดินเข้ามาในร้านอาหารนายอนุทินได้นำนายกรัฐมนตรีและนายสุวัฒน์ไปชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีเรือต่างๆสัญจรไปมารวมทั้งได้มีการลอยลำของเรือรักษาความปลอดภัยโดยนายกหันมากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าบรรยาอากาศสบายดีนะวิวดีจากนั้นนายกรัฐมนตรีนายสุวัฒน์และนายสุทินมานั่งคุยกันอย่างอารมณ์ดีพร้อมโบกมือให้กับสื่อมวลชน ผู้สื่อข่าวถามนายสุวัจน์ว่าปรากฏตัวบ่อยๆจะมีเก้าอี้พิเศษให้รัฐบาลด้วยหรือไม่นายสุวัจน์หัวเราะพร้อมตบไปที่เก้าอี้ที่ตัวเองนั่งพร้อมกล่าวว่านี่ไงนั่งอยู่ตรงนี้ไงทำให้ทั้งนายกและนายสุวัจน์หัวเราะชอบใจนายเศรษฐากล่าวด้วยว่านานๆนายสุวัจน์จะมาทีหนึ่งมีอะไรก็ให้ถามเมื่อถามว่านายสุวัจน์นะครับจะเข้ามาช่วยงานอะไรในรัฐบาลบ้างหรือไม่นายกกล่าวว่าก็มีการช่วยกันอยู่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศที่ร้านอาหารบ้านตานิดบรรยากาศค่อนข้างเย็นและมีลมพัดตลอดผู้สื่อข่าวจึงสอบถามนายกว่าหนาวหรือไม่นะครับก่อนที่นายกจะพยักหน้าและตอบว่าหนาวทำท่าเหมือนกับคัดจมูกทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่านายกมีอาการไอด้วยทั้งนี้สำหรับแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลที่เดินทางเข้าร่วมประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะแกนนำพรรคและนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีในฐานะแกนนำพรรคพรรครวมไทยสร้างชาตินายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรคและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคขณะที่พรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคและพลตำรวจเอกวัชราช พัชรวาทวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรค พรรคชาติไทยพัฒนา นายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคและนายประพัฒน์นะครับโพธิสุทนเลขาธิการพรรคในส่วนของพรรคประชาชาติพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคนายชูกาโนมะทาเลขาธิการพรรคและพรรคชาติพัฒนากล้านายสุวัฒน์นิติพลบประธานพรรคเข้าร่วมร้อยเอกธรรมนัสเปิดเผยว่าครั้งนี้ถึงคิวพรรคพลังประชารัฐเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำพรรคร่วมรัฐบาลถึงคราวหน้านะครับเป็นคิวของพรรคพลังประชารัฐอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนนะครับจับตาว่าเอ้ยทางพรรคเองทางฝ่ายฝ่ายรัฐบาลเองก็จับมือกันอย่างเหนียวแน่นนะครับและก็แน่นอนครับว่าการที่ คุณนะครับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์กลับเข้ามาในสภาเนี่ยก็จะทำการสั่นสะเทือนนะครับรัฐบาลหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างถ้าเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักทุกอย่างก็จะขับเคลื่อนเดินหน้าไปได้ด้วยดีมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ